สวัสดีเอ้ยขอแนะนำตัวสวัสดีครับผมชื่อตีครับยศหนึ่งยศหนึ่งจุดจบ เอ้ย
กากเชี่ยอะไรกากเชี่ยอะไรใครกากมึงพูดดีๆพูดดีๆพูดดีๆเออ
เอ้ย เกิดการต่อสู้ระหว่างกันนะ
อ้าวครับได้ครับ เออลืมแนะนำตัวเอง สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรเทพนะครับยศสามขีดครับ เอามึงก็บอกอ่ะมึงก็พูดอ่ะ
อ๋อ
ไอ้สัส โอ้ยโอ้ย ว้า
มาครับเขาเขาเป็นจอมโดปืนนะ
อุ้ยห่าคิด
เขาโดปืนเก่ง
ห่า กากนะ
โอ๊ย
ผมกากนะเนี่ย
คนที่ไหนได้เล่นกับหมู
อ้าวไอ้ห่านมาไงวะ
วันนี้เราจะมา
มันลุมเผาขนผมเลย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญใหม่นะ
โอ้ยผมและแขกรับเชิญเก่าครับแทงแต่คลิปหนึ่งครับ อ้วก
เขาชอบทำตัว
นี่คิวกูกันทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ
ชอบทำตัวเหมือนไก่นะไอ้คนเนี้ย เขาชอบทำตัวเหมือนไก่
เออไอ้ห่าโหดกันจังเว้ย ดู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 เรามีปืนอะไรบ้างไม่มี ห่าอะไรเลย ไอ้ห่า ดูมีปืนอะไรกันบ้างอ่ะถามแค่นี้ มีปืนบ้างฮะ เก่งอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว เก่งอ้วก
ไก่โดนยิงไป
ไม่ใช่ไก่อ่ะมันเก่งกว่าไก่ มันกินไก่ได้อืมเก่งล้างโอ้ยด้วย เงือบอ่ะ ไก่ลงไฟเอาไก่ลงไฟอุ้ยกระโดดย้ำเลยนะเออยังโดนอีกนะ
คุณนั่นแหละไก่
ผมยังจะตายนะเครียด เครียด ไป
ไก่ทำลายไก่
เออ
เลือดผมเหลือเก้าสิบสี่เนี่ย ผมใส่เลือดร้อยสามสอง เฮ้ยเอามาเล่นบ้างดิเอามาเล่นบ้างดิ
โอ้ยอุ้ยปืนอะไรครับ
เอามามั่งนะโอ้
อืมโอ้ย
thank you
เป็นพ่อคนเรา
มามาใครจะเล่นมีดกับผมมั่ง ใครจะเล่น
เฮ้ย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 ปืนพ่อขุนรามโหดจังเบย ยิงเราตายได้
ปืนนี้ชื่อว่า วี แซด ห้าสอง ปืน ปืนเกียน
ปืนที่แกน
สองนัดสองนัดตายเลย
แหกไก่ ฝันว่า ไอ้ยะ รู้สึกไงครับ หลอนไหมครับ เอื้อลูกซอง ลูกซองเยียดเลยนะ ไม่ใช่อะไรเลยนั่นซองควง ซองควง อุ้ยอะไรวะ
โอ้โห แทนเล่น อาร์ พี จี เนี่ยเอามา
อืมผมกากอะโดนลุมไม่ยอม
เดี๋ยวตาหน้าเราจะไปเล่น แบบ ทีมทีมนะ สองสาม เหมือนเล้าไก่เลย
ไก่คิวได้เว้ย
เออแนะนำ
ไก่คิวได้แล้วเราก็มาบินเย้โอ้ย
ลืมไหมครับเขา เขาชื่อคุณอาร์ตนะ คุณอาร์ตชื่อชื่อ
อ่าชื่อเล่นอันนี้ชื่อเล่น
ชื่อเล่นนะแล้วตามขีดนะชื่อโครเปนสิบสองนะ
แอดเพื่อนได้ โอ open เว้ย open open มี open ไอ้ห่าตายเลยเว้ย ไก่เดทนะ มามาไฟใกล้ๆป่ะล่ะ
แทนแทนอยู่กับใครในตอนนี้
ใกล้ใกล้ ใกล้ใกล้ใกล้เอือก
แทนอยู่กับใครในตอน
ลูกเล่นลูกซองบอกเออ
แทนอยู่กับใครในตอนนี้
กำลูกซองไม่มี
เอ้ย อาร์ตอาร์ตเอ็งอยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับใครอะไรงง
อาร์ต
ฮะ
ตอนนี้เอ็งอยู่ข้างล่างเหรอ
ไม่ได้อยู่ข้างล่างเว้ยตายแล้วเกิดใหม่แล้วก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิม
อยู่ไหน อยู่กับใครอยู่คนเดียว
ก็อยู่คนเดียว
อะไรนะ
ก็อยู่คนเดียวไง อืมไม่ให้กู
เล่นคนเดียวเหรอ
ก็เล่นคนเดียวไงเออทำไม ไม่มีค่ะโอ้ไม่ได้เล่นร้านเกมนี่หว่าอ้าวเออ
ขึ้นดึกไง
ปืนอะไรครับมีมีดด้วย
เอามามั่งดิแทนเอามามั่งดิอากาศบินมามั่งดิ
ปืน เอามาเล่นบ้างไง
อันนี้อยู่หลัง อันนี้ โหเดินหนีหน้าตาเฉยเลย เนื่องจากวันนี้
ใครว่า ใครว่าเราไก่ฮะ
ผมไม่มี
ไม่ใช่ไก่แต่กูยิ่งกว่าไก่
เปลี่ยนกระสุนไวผมเลยกากนะ
จากอะไรคิวผมแม่งยี่สิบ ผมคิวคุณไปแค่ อะไรวะ
อาร์ตอาร์ต เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงเราอาร์ตอาร์ตมายืนตรงนี้เออยืนตรงนี้แหละ แล้วอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแล้วไม่ยิง ตูม
ไอ้ห่า
อนุภาพ อนุภาพการตบของ อย่าเพิ่งอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
ไม่เอา อย่า แกล้งกูแกล้งกูอ่ะไอ้แทนเสียงแยะ
เดี๋ยวขออีกนัดหนึ่งขออีกนัดเดียวเองมายืนตรงเนี้ยเนี่ย
อ่ะก็ได้ นั้นเรามา love shot กันเถอะตี้ เอ้ยมึงกระโดดไปได้ไงวะ อ่ะ อะไร ไหนวะอยู่ไหนวะติ ตรงไหนวะ
เราจะมาบวกกับไก่กันนะ
ตีตรงไหน อ้าว เมื่อกี้อุตส่าห์ยอมให้คิวแม่ง
เรื่องละสองนะเก่งเก่งเก่ง
เก่งใช่เก่ง กูว่าแล้วไง
โชคดี ผมมีระเบิดสองลูก ใช้ให้มันเป็นประโยชน์
โอ้โชคดีไป เอาจริงคุณเอาจริงตั้งแต่แรกนะเรามาบิ้ม กันไก่บิน กากกว่าไก่ ไม่ เฮ้ยผมโดนลุมอ่ะ
Defend this player.
แต่ว่าจบไวจังวะ
มามาเรา จะไป ไปนั่นกันนะไป เล่นด่า
ไปเล่นทีม
เล่นทีมวางระเบิดนะ
ยังไม่เสร็จแม่
โอ้เขาแคนกันนะ
ก็ยังไม่เสร็จอ่ะ ไปดาวเทากัน อุ้ย แทนเลย เริ่มแล้วครับ เงือบเลยฮะ
เฮ้ยไม่เอาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
เป็นห้องเป็น
เฮ้ยแทนออกออกออก
ไปเฟสล็อกครับไปเฟสล็อก
เดี๋ยวล็อกมันในนั่นห้องมันเต็มแล้ว
เออว่ะ เฟสล็อก ไปไหนดี
งั้นตามพวกผมมานะเดี๋ยวผมหาห้องให้ มาครับมาครับตามมาเลยครับ
What the fuck กูก็โดนลุมเลย What the fuck is this
เราไม่ลุมครับสัญญาไม่ลุมไม่ลุม หาตามมา
ค้นหาเบย
แทนเราไปอยู่ เออโกเลส
อ้าวครูอยู่คนละกลุ่มกับตี้นี่หว่า
เออ เอาเทที่ฟังบัว คิดไก่
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
โอ้ฝั่งเรามีคิด คิด S V I คิด คิดอะไรนะเขาเรียกว่าคิดอะไรนะคิด คิดไทยคิด S S V I C นะ เถื่อน ผมรู้แล้วอย่างนี้เก็บเอาชัวร์ป้าบ
ชานมูแตนสเปนตายแล้ว
โอ้โหก็ลั่นหัวแตก
ตายซะ
เอา ขาดจังวะ เดี๋ยวปิดเกมไม่ดูเลย แทนอัดคลิปยังเนี่ย
ใช่ไอ้สัตว์เนี้ยนะครับ อ่าคำหยาบเล็กน้อยไม่เล็กเลยฮะมาก โอ้ no ระเบิดโดนกู โอ้ my god จะกู้ทำไมสองคนวะ
โอ้
ตุ้มอุ้ยแม่งศูนย์เป็นสี่สี่แม่งเอ้ย
ยทีมกาก
สี่สามสี่สามสี่สาม
สี่สี่
โคตรมหาเทพเกรียนหัว
สี่สาม
คอมเราสี่สี่
เขียวเกรียนแตก
โอเค
แทนลงล่างเลยแทนลงล่าง ฟอล่างฟอล่าง
โอเคนะวันนี้ก็มาคิวเด็กกากกัน เด็กกากสมชื่อหรือเปล่าหรือเราจะ เอื้อมาจากไหนครับใครเอ่ย What the fuck is this?
What the fuck is it?
ผมเก็บสองนะ
มันอยู่ที่ฐานครับ
คิดว่า
มันอยู่ที่ฐาน
ผมเก็บสองนะผมเก็บสองอาชนะ
นั่นแหละ
ผมปิดเกมไม่ดูแล้วปิดเกมไม่ดูเลย
โธ่ไอ้กรวงจะทำอะไร
โอเค what the fuck is this? โอ้เย่มาจากไหนระเบิด What the fuck is this? ไม่ถนัดตรงนี้ครับ
แทนดูแล้วดิ
เหลือคนเดียวอุ้ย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 ไอ้เคสกูนี่คือกากเลยนะน่ะ
ปิดเกมปิดเกมเลย
โธ่ไอ้กรวงจะทำอะไร
What the fuck is this? เก็บคิวกันละหนึ่ง
ผมเก่งนะผมเก่ง
จบครับ ตายยัง
ผมก็นั่งเล่นในนั่งปั๊มนะ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรา
ไม่ไม่ตายด้วย
ผมนั่งปั๊มนะ
ไปลุยกันเลยครับ
ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่อาทิตย์นะ แม่งขึ้นเร็วจะตายห่าเลย ผมจะบอกให้ผมมีคิดตั้งหกสิบวันเนี่ยผมซื้อตุนไว้ร้อยยี่สิบวัน
อ้าวไอ้ห่า
โอ้โอ้โหเรียบร้อย โดนสองลองหลอยตูด
ไอ้ห่าคิวกูได้ไง
เรามาดูคุณแทนโอปตาดีกว่า เขาไม่มีสับไฟเขาจะเล่นกันยังไง
อ๋ออ๋อ
หลังนะหลังหลังโอเค
แหลกเปย
ในนี้ไม่มีสับไฟสักคนเลยหลังละ
โอ้
นั่นแหละอุ้ยเกือบโดนเพื่อนคิว
ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ระเบิดวางยังยังไม่วางใช่ปะ
โดนคิว แต่กำลังจะวาง
ชานมูแตนสเปนตายแล้ว
อันนี้คลิป พี บี เอส ซี สองพันสิบสาม บนนะบน แพ้แหละแพ้อยู่แล้ว
อะไร ไม่ได้ฆ่าไม่ได้โดนคนฆ่านะบะเล่นบั๊กฮะ ตกแม่น้ำตาย
อุ้ย ผม headshot อะ
อ้าวพรุ่งนี้ขึ้นเลย
ผมยิงตรงกลางออกอะขึ้นหัว
โธ่ไอ้กลวงจะทำอะไร
ปากนะ
Fire in the hole! Fire in the hole!
น่ารู้ฝีมือล้วนๆนะ
ฝั่งผมตายกันละนาวเลย
ชานมูแตนสเปนตายแล้ว
ถึงแล้ว Bomb is sand นารุบอกว่าขึ้น
อุ้ยอืม
เออใครวะสะดุ้งสะดุ้งเมื่อกี้แม่งทับกัน
เอาแล้ว
งงเลย
รถขีดมาประลองกับสามบ้างเฮ้ยสองบ้าง หนึ่งเพชรหนึ่งดอกกับหนึ่งดอก จู เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
กาทุกคนยกเว้นโก เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
แคนอยู่ไหนอะ แต่ไม่เป็นไรตอนนี้ขอดูคลิปเผื่อเขาแก้
ไม่ยิงระเบิด
แก้วิกฤตเป็นโอกาสได้
พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเว้ยไม่ใช่แก้วิกฤต ตูม
เขาระดมยิงกันใหญ่
ได้ หลอก
ผมเป็นนักเรียนนะปา ลั่นหัว นัดเดียวตายแบงค์อะ
เฮ้ย อะไรวะ
Defend this player.
อ่าเก่งเก่งเก่ง
เออ ก็พอแค่นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย see you again tomorrow ทุย
ไปแล้วจบรายการกันเลยนะ